สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ลุงผ.อ. ก็ยังอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม นะครับ ที่บ้านโนน นะ ตำบลคันธราช นะครับ เอาละ หลังจากไหว้พระยืน ซึ่งเป็นพระเก่าแก่พระศักดิ์สิทธิ์ ของจังหวัดมหาสารคามแล้วนะครับ ก็ เลียบข้างวัดมา ก็เจอ อีกวัดหนึ่ง นะ ชื่อชื่อสะดุดตาลุงผ.อ. มากนะครับ แล้วก็ ทางเข้าบ้านป้าพออยู่ปินด้วยนะครับ วัด พระศรีมหาโพธิ์ นะ เดี๋ยวจะ พาพวกเราเนี่ย ไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชมวัดชมบรรยากาศวัด นะวัดศรีมหาโพธิ์ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม นะครับ ว่า บรรยากาศภายในวัดเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เมื่อขับรถเข้ามาในวัดแล้วเนี่ยก็ลองดูกัน ไปไปดูกันเลยนะครับ ครับ นี่ก็คือข้างหน้าที่เห็นก็คือถนนสายมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับ เลียบข้างวัด นะ พระยืนนะเรียกง่ายๆว่าวัดพระยืนอย่างบุญโคกนะครับ ก็มีถนนราดยางอย่างดีนะตรงมาประมาณหลังวัดอะนะหลังวัดไม่ไม่ไกลประมาณสัก ร้อยกว่าเมตร นะก็จะเจอถนนตัดนี่ ถนนตัดนะครับ แล้วก็ถ้าตรงเป็นแยกที่สี่ ก็คือวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ นะ นี่วัดศรีมหาโพธิ์นะครับ อ่ะเดี๋ยว นะ บ้านโนนนะครับอยู่บ้านโนนหมู่ที่ห้านะครับบ้านโนนหมู่ที่ห้า ตำบลกันทราช อำเภอ กันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับไป เดินเข้าไปในวัดก็จะเห็นสัญลักษณ์ของ พระ นะครับ พระคู่บ้านคู่เมือง นะครับ เดินทางนะครับเห็นอยู่หลายวัดแล้วนะครับ พระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองนี้นะครับ นี่แหละนะครับ เห็นเด่นสง่าแล้วก็ นี่ก็คือสายตรงเลยนะครับเดินตรงมานะครับ ก็เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาพวกเรา ไปดูกันนะครับนี่ อุโบสถไม้นี่สวยงามมากนะครับ วัดนี้สันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งเหมือนกันนะหลวงพ่อพยายามค้นหา อ่าก็ไม่ค่อยมีประวัติมากมายนักนะ เอาเป็นว่าวัดบริเวณนี้คือเมืองเก่านะครับแถวนี้คือเมืองเก่าเพราะฉะนั้น ก็คงจะมี ประวัติความเป็นมา พอสมควรแหละนะครับ ก็ นี่มาดูนะครับอุโบสถไม้ หลังสวยงามเลยนะนี่ ก็คงยังไม่ไม่ขึ้นไปนะครับแค่ให้พวกเราได้ ดูความงดงามตามธรรมชาติ นะครับนี่ก็คืออุโบสถไม้ ก็เป็นไฮไลท์ของวัดอย่างหนึ่งเหมือนกันของวัดนี้นะครับ นี่วัดศรีมหาโพธิ์ นะครับ ของอำเภอกันทรวิชัยมีวัดเยอะแยะแถวนี้เป็นเมืองเก่านะครับ นี่เป็นเมืองเก่า ให้ดูบรรยากาศ ศิลปะ แล้วก็โบสถ์โบราณนะครับโบสถ์โบราณ นะ ทรงโบราณนะไม่ใช่โบสถ์โบราณโบสถ์เพิ่งสร้างใหม่แหละอุโบสถไม้ นะก็สร้างอย่างสวยงามนะการมีการ ซ้อนหลังคาตามศิลปะ นะครับ แล้วก็ภายในวัดก็มีต้นไม้ อายุเป็น เกือบร้อยปีหรือร้อยปีแหละนะครับ ก็สวยงามนะ สวยงามข้างหน้าก็ ที่เห็นไปก็เป็นหอระฆัง นะครับเป็นหอระฆัง จากประตูวัดเข้ามาก็ เป็นอาคารนะครับอาคารนี้ก็น่าจะเป็นอาคารทำการอาคารหนึ่ง นะครับ นี่ดูนะครับ หลวงพ่อจะพาพวกเราทัศนาวัด อันนี้ก็ ก็ว่าเป็นต้นสาระนะครับ นี่ต้นสาระ ออกดอกสวยงามนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสักการะ พระกันทระกันนะครับพระพุทธกันทระกันซึ่งเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ของภายในวัดนี้ นี่ก็คือ ต้น สาระนะครับต้นสาระ รู้สึกว่า น่าจะเป็นต้นปืนใหญ่นะอันนี้ก็คือสาระที่เขาเรียกว่าต้นปืนใหญ่ นะ เพราะว่าเห็นลูก ตกอยู่ลูกหนึ่งนะครับบนดิน นะแต่ดอกสวยงามนะครับดอกสวยงาม อ่านี่บริเวณหน้าอุโบสถหรือโบสถ์ไม้นะครับโบสถ์ไม้ นะซึ่ง ก็ลักษณะ ของทรงโบสถ์ของวัดในเมืองไทยก็ เป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่นี้เป็นโบสถ์ที่มีใต้ถุนนะครับ นี่สวยงาม นะครับสวยงาม นี่ ย้อนแสงไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็นี่คือบรรยากาศ ที่พักสงฆ์หรือกุฏิพระ นะ ก็ Lung-Pho ก็คงจะไม่ก้าวล่วงลงไปในที่รบกวนของ พระสงฆ์นะครับ เดี๋ยวจะเป็นบาปเอา นะนี่ก็คือหอระฆังหอกลอง นะครับ เสียงนกพิราบ บินปุบปับปุบปับปุบปับ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมของวัด แล้วก็มี พระประธานนะครับ ซึ่งเป็น แล้วก็มีพระพิฆเนศนะครับ ให้บูชากัน ให้บูชากัน ครับ นั่นก็คือสำนักงานนะครับสำนักงานของเลขานุการ เจ้าคณะอำเภอกันทรวิชัยนะครับ เดินต่อไปนะครับเดินต่อมามาที่ลานพระพุทธกันทรวิชัย นะครับ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดมหาสารคามนะครับ นะพระตรงนี้นะครับ นะ นี่นะครับ นะพระพุทธกันทรวิชัย ครับ ซึ่ง นี่ก็คือ ให้ดูลานบริเวณรอบๆก่อนนะครับ นี่ก็คือบริเวณรอบๆก็ได้จัดภูมิทัศน์จัดสวน ได้อย่างสวยงามนะที่เห็นข้างหน้าก็คือ ห้องสุขานะครับห้องสุขา นะทอยเล็ตหรือสุขานะแยกผู้หญิงผู้ชาย นะ แล้วก็ข้างหลังก็มีประตูออก ได้นะครับประตูออกได้น่าจะเป็นบ้านของชาวบ้าน นะ ห้องสุขาก็ทำอย่างสวยงามเนื้อที่ไม่ได้เยอะนะครับเนื้อที่ไม่ได้เยอะแต่เขาจัดระบบได้ดี นะจัดระบบได้ดีนี่ก็คือการจัดระบบห้องสุขาเราดูตรงนี้ก่อน นี่จัดระบบห้องสุขาหรือห้องส้วม นะ อย่างสวยงามนะครับ <laughs> นานนั่งนานแหละนะ แต่เคยนั่งนานก็ต้องเป็นโรคแหละเข้าห้องน้ำนะ โอเคนะ นี่คือบรรยากาศโดยรวม อยู่ที่ลาน พระพุทธกันทรวิชัยนะครับ แล้วก็มีสำนักงานของเลขานุการเจ้าคณะ อำเภอนะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนั่น อยู่ข้างเห็นข้างหน้า นะครับนี่พระพุทธกันทรวิชัย แล้วครับก็มาดูที่ลานกัน นะ มาดูที่ลาน พระพุทธ กันทรวิชัยกัน นะครับ เดี๋ยวเรา เวียนรอบองค์ท่านสักรอบนะ เวียนรอบองค์ท่านสักรอบ ถอดรองเท้า แดดร้อนไม่รู้จะไหวไหมนะลองดู นะ นี่บริเวณหน้าท่านนี่ก็มีพระพุทธรูปเยอะแยะไปหมดนะครับ เห็นไหมครับ มีพระพุทธรูปเยอะแยะไปหมดเลยปางต่างๆนะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ พระพุทธพระพุทธกันทรวิชัย นะวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ วัดศรีมหาโพธิ์ นี่นี่รอบองค์ท่านนะครับรอบองค์ท่าน หลวงพ่อจะพาพวกเราเวียนรอบองค์ท่านกัน ซึ่ง เป็นวงกลมนะร้อนนะ เดินตีนเปล่านี่ค่อนข้างจะร้อน นี่ รอบ นี่ก็มี ต้นพุทธนะครับต้นพุทธซึ่งคนแถบนี้นิยมเอาบูชาพระกันโอ้ ร้อนร้อนมากนะครับร้อนมาก ซึ่ง เป็น กระเบื้องนะ พอปูกระเบื้องก็เลยเกิดอาการร้อน นะครับ <laughs> ร้อนแต่ก็เดินจนรอบแหละนะครับเดินจนรอบ แล้วก็มีต้นไม้ร่มรื่น นะร่มรื่น หลากหลายพันธุ์นะหลากหลายพันไม้ นะครับ ซึ่งก็เป็นวัดวัดหนึ่งที่มีพื้นที่น้อยแต่การจัดการจัดการการบริหารจัดการพื้นที่คุ้มค่าที่สุด นะครับคุ้มค่าที่สุด นี่ เกือบจะรอบแล้วนะ พยายามเดินเกือบจะรอบแล้ว พระ พระพุทธกันทรวิชัยหรือพระกันทรวิชัยเนี่ย เป็นเป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองนะครับเป็นพระประธาน เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของดินแดนแถบนี้ นะครับ ซึ่งคน ให้ความเคารพนับถือ นิยมชมชอบมากนะครับ หลวงพ่อก็ได้เช่าบูชาจากวัดพระยืน ไปให้พระพวกก็หลายรูปอยู่ นะเดิมๆนะครับจะเป็นดินเผานะครับเป็นรูปปั้นดินเผา เนี่ยทรงแบบนี้แหละนะครับ เป็นดินเผาโบราณซึ่งไม่ได้ปั้นทั้งองค์นะครับ เป็นลักษณะ แบบนี้นะหลวงพ่อก็ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่านูนสูงนูนต่ำหรืออะไร นะแต่ลักษณะนี้เป็นดินเผานี่เหมือนองค์นี้นะครับนี่เหมือนองค์นี้ นะคล้ายคล้ายกับองค์นี้แหละแต่ว่าเป็น แผ่นดิน ทำกับแผ่นดินอันใหญ่ๆนะครับนี่เหมือนองค์เนี้ยนะครับองค์เทียนเนี่ยนะครับ นะ ซึ่งเราก็หาบูชาได้นะครับหาบูชา ได้ ตามวัดต่างๆองค์จำลองนะถ้าอยากจะได้บูชา นะครับอยากได้บูชา อ่ะ โอเคนะครับ ก็คงจะ เดินรอบวัดแล้วเพราะว่าเนื้อที่ไม่เยอะนะครับเนื้อที่ไม่เยอะ อ่าของวัดศรีมหาโพธิ์ หมู่ที่ห้าบ้านโนน ตำบลคันธราช อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม นะซึ่งลุงพอได้ พาพวกเรา นะถ้ามีโอกาสนะลุงพอจะไม่เที่ยวคนเดียว นะ จะเที่ยวพาพวกเราเที่ยวด้วยนะว่าแต่ติดตามกัน นะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยลุงผอก็จะ เอามาฝากพวกเรานะคนที่มีโอกาส ได้ มาเยี่ยมเยียนมาเที่ยว ก็เชิญนะครับมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทำบุญถ้าเขามีที่ตั้งให้ทำบุญ ตรงนี้ลุงผอพยายามเดิน หากล่อง ไม่ค่อยเห็นนะครับก็ไม่เป็นไรนะเราการทำบุญของเราเนี่ยทำได้หลายวิธี นะ ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ ทำบุญสร้างสิ่งต่างๆ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไป ว่าลุงผอจะพาพวกเราเนี่ยไปที่ไหนกันอีก นะครับ ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์มาก ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผอให้ลุงผอด้วยนะครับสวัสดีครับ